มาถึงคู่3วันนี้นะครับชกกันในพิกัดน้ำหนัก136ปอนด์นะครับไฟแดงก็คือซุปเปอร์เจ๋งนะครับทีเด็ด99น้ำเงินเพชรพิเชษนะครับหจก.กรุ๊ปกรุ๊ปนะครับ ซุปเปอร์เจ๋งน้ำเงินเพชรพิเชษเอาขวาไป ซุปเปอร์เจ๋ง เพชรพิเชษขยับอีกซ้ายซ้ายซ้ายแต่เอาซ้ายติดเอาขวามาซุปเปอร์เจ๋ง ต่ออุขวามา เพชรพิเชษ ซ้ายติดติดติดไปเขี่ยมาซุปเปอร์เจ๋ง เอาขวา แม่เพชรพิเชษอย่าช้าสิอย่าช้าเดี๋ยวขึ้นรถไม่ทันเอา ขยับมาซุปเปอร์เจ๋งติดแล้วเข้าใกล้เอาขวาซ้ายมาของเพชรพิเชษคนละดอกเอามาเลย มาเลยมาขวาไปติด ซุปเปอร์เจ๋งขวาอีกดอกหนึ่งขวาอีกดอกหนึ่งซ้ายของเพชรพิเชษ
โอ้โหดูครับ ว่าประเภทใจถึงใจถึงด้วยกันครับโอ้โหดูครับกะแรกไม่มีบังเลยนะครับโอ้โหดู มาอ้าวนี่ครับน้ำเงินซ้ายซ้ายผ่านตลอดเดี๋ยวดูแดงคืนมาขวาโอ้โหดูมาหนักแรงเนื้อเนื้อเน้นๆด้วยกันทั้งคู่เลยครับ
โอ้โหแข้งขวานี่ซุปเปอร์เจ๋งเริ่มแสดงให้เห็นแล้วนะครับความหนักแรงออกมาแต่ละเม็ดนี่เนื้อเนื้อเน้นเน้นนะครับเพชรพิเชษไปรับเยอะไม่ได้นะครับยุบย่นได้เหมือนกันแต่ตอนนี้ก็พยายามจะฮึดสาดสายโต้นะครับเอาเริ่มจะได้ใจแล้วครับซุปเปอร์เจ๋งโอ้ขวาไปเอียงไปเอียงเข้าไปสาดไปเรื่อยครับ
กับการชกศึกสายเลือดนะครับระหว่างออกรบ CPF จะเจอกับวันชนะมีนะโยธินครับป้องกันแชมป์ไลท์เวทของสหพันธ์มวยแห่งเอเชียหรือว่า ABF นะครับพรุ่งนี้ True4U อุ้ยโอ้โห
โอ้โห
เรียบร้อยเลยครับ
น้องบอลอะไรกันจ๊ะ อะไรนี่มันเป็นไปได้หมดเลยนะครับ มายัง
มานี่ครับมาเขาบอกลังสิตมันร้ายลังสิตมันร้ายครับโอ้โหของจริงเลยครับ โอ้โหแม่พลิกล็อกอีกแล้วครับพลิกล็อกอีกแล้วครับโอ้โห
เรียกว่ารับยาฉีดไปนี่โอ้โหไหลกำปั้นเลยนะครับเพชรพิเชษนี่แหละครับเรียกว่าแม่นจริงๆนะครับแข้งซ้าย
ใครจะคาดคิดอ่ะโอ้ คาดไม่ถึงเลยอ่ะ เดี๋ยวขอภาพช้าหน่อยนะครับโอ้โหมาดผู้ชนะนะครับ โอ้โหเหลือกินเหลือรับประทานเลยทีเดียวโอ้โหซ้ายสวยนะครับนี่เลยครับ มาอ้าวมาดูภาพช้าปั๊บนี่เตะสูงก่อนเตะสูงก่อน นี่เตะสูงก่อนนี่เลยครับ เตะซ้าย
โอ้โหดูครับ
ร่วงเลยนะ ดูดิเดี๋ยวดูซ้ายดูซ้าย นี่ ปัง นารายณ์บั่นเสียนโอ้โหเตะเลยโอ้ นี่นะครับเรียบร้อยเลยเรียบร้อยเลยนะครับดาบสองไปเลยอ่ะ โอ้โหสุดๆจริงๆนะครับ เพชรพิเชษนะครับหจก.กรุ๊ปนะครับชนะซุปเปอร์เจ๋งทีเด็ด99นี่ดูดิโอ้โหเรียบร้อยหล่นเลยนะครับโอ้โหแรงแรงทุกดอกทุกเม็ด